เนี่ยพี่ป๋องดูอยู่ที่มีตุ๊ดตู่แล้วก็มีพี่เจ้าของบ้านคนเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีพี่ทนายไพศาลที่เขาแอบปิ๊งเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โถปากดีเมื่อกี้ก็บอกแฟนเขาอยู่เลย พี่ดูพี่นี่กระล่อนเหรอ
คุณแนะนำยังเนี่ย
เอ้ย
อ่ะพี่เท่ง พี่เท่งสวัสดีพี่
เอ้ยไม่ใช่เอ้ย
มาโปรโมทเหรอพี่เท่งเหรอ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
ป๋องดำเนินรายการยังไงอะฮะ
ไม่เดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ย
เอ้ยคุณมาทำไมเนี่ย
คืออย่างนี้
ไม่คุณมาทำไม
คือสวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีผมเป็นห่วงป๋องอะเพราะว่า
สวัสดีครับ ไม่คุณมาทำไม
ต้องดูแลน้องไอ้พวกนี้มันใช้ไม่ได้มันพูด
สวัสดีครับทนาย
อ๋อ
คือต้องมาคุยก่อนผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าคราวที่แล้วอะ พัง
ทำไมพี่
เขินเขิน
น้อยยิ้มใหญ่
กระลิ้มกระเลีย
กระลิ้มกระเหลี่ยแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏพอเสร็จปุ๊บเนี่ย คือตอนแรกเขินไงพอลงไปเมียด่ายับเลย คือกลิ้งเลยใช่ไหม
และเขินจริงหน้าแดงจริงผมดูอยู่
คือ
จริง
มันนี้ใส่แว่นมาแล้วเพราะว่าภายใต้ลายแบรนด์สีดำเราพูดอะไรเยอะไม่ได้
นั่นแหละ
ไม่มีปัญหาแล้วพี่เคยเตือนตุ๊ตู่แล้วเอาเรื่องก่อนเรื่องบ้านพี่ไปเรื่องรายการก่อน
ไม่มองหน้าเขาสิเวลาคุยอ่ะ
คือ
ไม่เวลาคุยอ่ะคุณต้องมองหน้าเขา
เออ
โอเคคืออย่างนี้พี่บอกตุ๊ตู่อย่างนี้
เห็นไหม
เขินนะเนี่ย
เฮ้ยทำไมมองหน้าเขาไม่ได้อ่ะ
เอ้ยใจเขิน
เออมือรูปอ๋อดูรูปเปล่ารูปเขาแล้ว
กูไม่น่าขึ้นมาเลย
ไม่ แล้วกล้าขึ้นมาอีกนะเนี่ยไม่กลัวเมียข้างล่าง
น้องน่ารักโอเคก็โอ เค
eye contact หน่อย
ก็เพียงแต่ว่าภรรยาพี่อ่ะสวยมาก แล้วก็อย่างพี่รักภรรยาพี่มากไอสิ่งที่พี่ทำไปวันนั้นพี่ก็อยากให้เรามีความสุขในรายการไม่อยากให้ตึงเครียดการ
การแสดง
แล้วที่ทัก
แสดง
อันนี้มาช่วยหรือมาแก้ตัวเนี่ย
<laughs> แล้วที่ทักแชทส่วนตัวมาหมายความ
อุ้ย
อ้าว
อ้าว
คุณนายไพศาล
ไป
กูหลงไหวตั้งนาน
คุณทักแชทส่วนตัวน้องเหรอ
เดี๋ยว
อะไรถอดๆใส่ๆด้วยหน้าระแวง แว่น
ฟังเชี่ยไปไม่ถูกเลย
ดูไม่นิ่งเลยพี่วันนี้
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนคืออย่างงี้จะเคลียร์ทีละประเด็นนะตุ๊ตู่เอาให้ดีนะลูกนะพี่แม่งยังฟังไม่จบอยู่เลยนะคือประเด็นเนี่ยไอ้เจ้าน้องพลอยเนี่ยแก๊งแม่ลูกอ่อนเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาเหมือนจะถูกฟ้อง
ครับ
แล้วพอดีไอ้เจ้าตุ๊ตู่เนี่ยเขาทักอิน TikTok มาตอนเช้าไอ้เราก็เพิ่งเห็น
หญิงพี่เห็นไวนี่ผมทักพี่เป็นปีพี่ไม่เห็นตอบผมเลย
คือ
เฮ้ยนี่คุณคุยหลังบ้านใน TikTok กันเลยเหรอ
ก็ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าจริงๆเนี่ยก็มันเป็นเรื่องที่ผมเห็นน้องเขาอยู่ในรายการเขาตึงเครียดไอ้ความตัวแดงคอแดงอะไรของผมเนี่ยผมก็ทำให้น้องเขารู้สึกสบายใจ
อ๋อ อ๋อมันทำได้เหรอ ไม่เอาจริงทนายไพศาลว่า
ไม่มึงอย่าเพิ่งพูดกูไม่ได้ให้มึงพูดคือคุยกันใจป๋องมึงไม่ต้องเลยมึงหลายแมตช์แล้วมึงอะ
คือถ้าชอบ คือ ถ้าชอบก็บอกชอบไปเลยไม่เป็นไร
เห็นเขินแล้วน่ารักอ่ะ
ถ้าชอบก็ไม่เป็นไร
พี่ไพศาลเขินแล้วน่ารักอ่ะ
พอหลังจากวันนั้นนะพี่ตึงเครียดทุกวันนี้ขังเมียไว้ในบ้านนะ
เฮ้ยบ้านะ
จริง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 
คุณขังเมียไว้ในบ้านเลยเหรอ
ใช่จริงจริงเข้าบ้านไม่ได้ <laughs> อยู่ข้างนอก
อ๋อตัวเองอยู่ข้างนอก
ไม่ใช่พยายามเคลียร์พยายามเคลียร์
ไม่แต่คุณเคลียร์อันนี้ก่อนได้ไหมที่เมียเขาโพสเนี่ย
ก็
เมียโพสต์ว่าอะไรพี่หนุ่ม
ฮะ
เมียโพสต์ว่าไงช่วย
พออะไร
อ่านหนังสือ
เฮ้ยเอาดีๆ
นี่ไง
ตลอด 20 ปีที่ผ่าน ไม่เคยมีรูปผู้ชายอื่นอยู่ในมือถือ มีแต่รูปครอบครัว แต่ไปลองเปิดมือถือ
มือถือ
โอ้โห
มือถือ
ฮาเลย ขนาดช้าๆเนี่ย
เออ
แต่ไปลองเปิดมือถือทนายดูดิ
อืม อืม
มีแต่รูปผู้หญิงอื่น ใครควรโดนตบ
โอ้โหหนักแล้ว
สองคนเดี๋ยวก่อน
ผมผิดเรื่องอะไรพี่
เออ
ผมไม่ก็พูดกับแม่ก็พี่ก็ไม่ควรทำอย่างนี้
เมื่อกี้
ใช่
โอ้โห
เราควรจะเลิกนิสัยเจ้าชู้ได้แล้ว
โตๆแล้ว โตๆกันแล้วพี่
แจ๊ดพี่ขอโทษ
พี่ถอดชุดทนายเคลียร์ผมดีกว่า
แล้วใจผมไม่ยอมใครเนี่ย
จะได้ไม่ต้องมีเครื่องแบบ
คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนผมอะลูกผู้หญิงคนอื่นนะผมก็พยายามบอกเขาลูกความ แต่อดีตอะ ก็เพราะลูกความได้แหละเลยเกม
อ๋อมีมาอีก
อ๋อเคยมีแผล
ใช่ใช่
มี เอี้ย เที่ยวจีบเข้าไปทั่วทั้งที่มีเมียแล้วสร้างภาพตัวแดงบอกสเปค
มันไม่ใช่แล้วมึงอ่านเองแล้วเนี่ย
มีแต่รูป
มึงนี่เก่งนะเขาเขียนมาแค่นี้
เก่ง ไม่ใช่
โอ้
ก่อนเทปกูถ่ายกับมึงเองพี่ป๋องเดือนเดียว
หนูถ้าเครียดมาก
เดือน
อย่าโยนมาหาผม
มานั่งฝั่งนี้ลูกมา
เออหนูรู้สึกว่าไม่รู้หนูไว้ใจใครได้
มีพวกพี่เท่านั้น3 คนที่ไว้ใจได้ลูก
ในโต๊ะเนี่ยนะ
โอ้
ในโต๊ะเนี่ยพี่ยืนยันเลยคนที่ไว้ใจได้ที่สุดคือพี่หนุ่มกรรชัย
โห นี่
อืม
ประวัติดี
นี่
เหรอ
นี่
ไม่มีหนทางมากๆ
ไม่ต้องคิดเยอะเอาหมดเนี่ยไป ไม่เผื่อเลือก
ตุ๊ตู่ต้องเลือกแล้ว
ดีอยู่แล้วเชียว
ไม่ถ้าสมมติว่าหนูต้องเลือกหนูก็ต้องเลือกคนที่แบบว่าเออช่วยเหลือหนูได้ปกป้องหนูได้ดูแลหนูได้อะไรอย่างเงี้ย
นั่นก็คือ
ก็คือ
พูดชื่อเลย พูดชื่อเลย
ก็ถ้าเป็นตอนนี้ก็ต้องเป็นทนาย
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยแสดงว่าน้องมี
โอ้ยอยากเรียนทนายเพิ่ม
กูไม่จบแล้วแหละ กูเข้าบ้านไม่ได้แล้วแหละ
แสดงว่าน้อง
งานใหญ่มาถึงใครพี่
ใหญ่มากแล้วล่ะ
ทำไมพี่
ยังไม่
ผมดูแต่ผมก็ไม่ได้หนักเท่าพี่ผมไม่ได้หนักเท่าพี่ที่จะต้องว่าคนต้องมาพิมพ์เนี่ยพี่ไพศาลอย่างคนอย่างนี้ผมแค่ดูแล้วเป็น
ดู สแกนไหมสแกน
ของพี่ไม่
ห่วงน้อง
มีวาจาไทยลม
ไม่มีพี่บอลไม่มีพี่บอลไม่มี
ไม่มี ไปทัก ไม่มีไปทักในข้อความใน TikTok หรือว่า
พี่บอลไม่มีพี่บอลไม่มีพี่บอลน่ารัก
ไม่มีส่งสายตาหวานไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มี
น้องเอ้ยเรารู้เราต้องทำยังไง
ใช่พี่
ดูพี่ตั๊กเวลาพี่ตั๊กหน้าแดงอ่ะไพศาลโดนเขาบอกว่าแดงเหมือนตั๊กเลยวันนั้น
อะไรครับ พี่นี่นับถือพี่จริงๆเลยนะ
แต่จริงๆขอบคุณมาก
พี่ฮะ
ครับ
เสือก็คือเสือก็ยังข้ามครับพี่
มันได้กลิ่น
อ๋อ
ไม่ใช่อยากจะแนะนำนี้ว่าให้ขายบ้านให้พี่ป๋อง
อืม
แล้วให้พี่ป๋องเนี่ยเดินไปบอกข้างบ้านว่าผมหล่อพี่หล่อไหม เชื่อว่าย้าย
นี่มันไม่ได้ไง
มันได้
ไม่ได้
ลองดูเขาไม่ปล่อยหมากัดหรอก เดินไปข้างๆแล้วเดินไปบอกว่าเจ๊เจ๊ผมหล่อไหม น้องลองดู
เราไปยืนเล่นตลกให้เขาดูเลย ให้ขำให้ตายเลยพี่
เดี๋ยว มึงคิดว่าชีวิตกูว่างขนาดนั้นเลย เล่นอยู่หมามากัดหน้า พูดไม่คิดรู้ว่าบ้านเขาเป็นยังไงอะ
ตอนนี้ตุ๊ตู่หลังจากที่พอออกในโหนกระแสไปแล้วเนี่ยกระแสตอบรับที่ว่าตอนนี้โอ้โหไปไหนนี่คนมีคนรู้จักตุ๊ตู่อ่ะ
ใช่ใช่ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องป้าแล้ว <laughs> พูดถึงเรื่องพี่ทนายแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ นี่แหละ
ตกลงที่ปัญหาน้องเข้ามายังไงเนี่ย
ก็
ก็ไม่ได้แก้
อืม
เขาอุตส่าห์ทนายบอกแล้วไง
ก็ลองแก้ดูเลยลูกถึงจะแก้กัน
ทนายบอกไปแล้วไง
คือในโต๊ะเนี้ยก็อยากจะบอกตุ๊ตู่เงี้ยทุกคนน่ะมีประเด็นทุกอย่างเลยมีทุกอย่างให้น้องแล้วยกเว้นประโยชน์ น้องก็
ซื้อบ้าน
แม่งโคตรขิงเลย
ไม่มีปัญหา สำหรับตุ๊ตู่
โคตรขิง โอ้ย
เท่าไหร่ก็ได้
โอ
ป๋อ้ง
ย
เท่าไหร่ก็ได้
ป๋อง
ส้มโอดูไว้นะ
ป๋อง
สำหรับตุ๊ตู่เท่าไหร่ก็ได้
กูเพิ่งพังไปด้วยส้มโอดูไว้นะ
ป๋องอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่มีปัญหาอ่ะงั้นเดี๋ยวตุ๊ตู่ย้ายอยู่บ้านพี่ ตุ๊ตู่ย้ายอยู่เดี๋ยวพี่ให้ลูกกับเมียพี่ไปอยู่ที่อื่นก็แล้วกัน
กูอยากให้บันทึกไว้ตอน
ใจคุณมันได้
กูอยากให้มันอันนี้ได้เมื่อกี้ไปจับมือน้องเขาด้วยนะ
โอ
เออ้ร้ายร้ายร้าย
ไม่ละเข็ม
เอ๋พี่ถามจริงๆเลยนะจากใจเลยชอบน้องเขาไหม
ไม่โอ้ ก็ยังส่ง
ไม่ถามชอบไม่ถามจริง
ไม่มีพี่ผมเป็นห่วงน้องคือผมมารักครอบครัว
แล้ววันนั้นมันเป็นการแสดงใช่ไหม
มันไม่โหพี่น้องเขาตึงเครียดแสดงพี่ผมรักเมียเมียผมสวยมากสวยกว่าน้องเยอะ
ไม่แต่งั้นต่อไปนี้คุณออกรายการคุณคิดคุณแสดงหมดทุกอันเลยนะ
แต่สวยกว่าน้องเยอะ
เอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้จริงจัง
อ้าวแล้วทำไมถึงแสดงอ่ะ
ไม่พี่จริงๆเราโตป่านนี้แล้วพี่ก็ต้องเข้าใจแง่คิด
โอ้โหมึงก็ไม่น่าเติมหรอก อันนี้ส่งอันนี้ก็เรียกว่าส่งพี่
พี่ว่ามันไม่ใช่นะ
จริงพี่ผมไม่ได้คิดอะไรกับน้องเลย
หน้าน้องเขาเหมือนใครคนหนึ่งหรือเปล่า
นั่นเหมือนแฟนเก่ามึง มึงเคยบอกกู
หน้าเหมือนใครคนหนึ่งหรือเปล่า ที่เอ๋เคยเกมมาหรือเปล่า
ใช่
ไม่ใช่ไม่เหมือน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไร
โอ้ย
ไม่ใช่
มึงไปเล่าใน
ตายแล้วจะ
ไม่ใช่
รายการกูไงหอย
จ้างว่าความหน่อยไม่ใช่แล้ว โอ้โห
ที่มีปัญหากันหน้าตายตุ๊ตู่เนี่ย
ข้าแต่จ๋าที่กระจอม ไม่ใช่
เมื่อกี้กูจะจบอยู่แล้ว ไม่น่าดันก็มาพี่เจาะลึกมากนะอินไซต์มากอ่ะ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่หัวร้อนเลย
ใช่คนก่อนหน้ามาถึงเมียเขาหน้าแบบนี้
โอ้ยมึงก็รู้ทุกเรื่อง
ใช่ใช่
ใช่ที่มึงเล่าให้กูฟังอ่ะ
ใช่ เฮ้ยจะไม่ได้เลยนะ พูดตายเลยนะ เฮ้ยไม่ได้
นี่ขนาดนี้เขาก็ดูอยู่เนี่ย
ไม่ได้พูดไม่ตาย
ใครเชื่อถือมึงวะ
ไม่
โพสเฟซบุ๊กอะไรไปนะเมื่อก่อนนะ FC จะคอมเมนต์เรื่องกฎหมายเรื่องช่วยอย่างนี้ทุกวันนี้เม้นมาเนี่ยอย่างเดียวเลยเข้าบ้านได้ยังพี่ <laughs> เข้าบ้านได้ยังพี่กูแทบจะบล็อก
ก็มึงมันชั่ว
โอ้ยแล้วอ่ะทุก
สาบานไหมล่ะ
ไม่ต้องต่อ วันนั้นน่ะจริงๆเลยพี่หนุ่ม
เออเอาจริงๆเลย
เปิดใจคุยเลยไอ้ที่ผมหน้าแดงวันนั้นน่ะผมเขินพี่ ที่พี่ส่งมาแต่ใจผมเนี่ยหัวใจผมมีแต่ลูกกับเมีย
ทุยทุยทุย
เป็นไร
เฮ้ย
เป็นไรอ่ะ
อะไรติดคอเอก
ฮะ
อะไรติดคอเอก
อะไรนะ
อะไรติดคอเอกอะ
ไว้
สเลบเยอะ